สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ การทำ ชุดที่แบบใช้งบน้อยที่สุดนะครับ ผมเตรียมกาต้าไว้หนึ่งอัน อ่ะ แล้วก็เจาะรูนะครับอ่ามีรูอยู่แล้ว การ์ดหนึ่งอันสำหรับใส่ของที่เราเตรียมไว้นะครับ แนะนำให้เป็นอาวุธที่เราของอาชีพเรานะครับ ที่เราใส่ได้นะครับ เนี่ยครับผมใส่ไว้แล้ว ในนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ผมจะทำภารกิจได้รับการ์ดใหม่หนึ่งใบนะครับ การ์ดที่ผมมีอยู่แล้ว จะทำให้มันเป็นการ์ดใหม่นะครับ เพื่อปลดล็อก quest กิจกรรมนี้นะครับ เพื่อเอาชุด แบบใช้งบน้อยที่สุดนะครับ มาดูกันไม่ต้องไปเสียเวลาสุ่มการ์ดนะครับ หรือแบบซื้อเหรียญมาสุ่ม ซึ่งมันใช้เงินเยอะมากนะครับ ผมเพิ่งค้นพบวิธีนี้ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ดูครับ อาวุธเงาของผมชื่อ Revenge Blade นะครับ Reverse Blade อ่า จำชื่อไว้นะ เสร็จแล้วมาที่เครื่องหลอมนะครับ กดหลอมอุปกรณ์นะครับ ก็จิ้มที่ Reverse Blade นะครับ เอาขั้นแรกพอ เราก็จะเราจะทำการหลอมอาวุธเงาตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ที่มีการ์ดนะครับ กดจิ้มเข้าไปทำลายนะครับ ใช้หินตัวนี้นะครับ ซึ่งหินตัวเนี้ย หาได้หาได้จากตลาดกลางหรือเราไปขุดเหมืองก็ได้มาได้นะครับ ก็ กดหลอมเลยครับ จิ้ม มันก็จะพังอุปกรณ์เราแล้วก็ได้รับการ์ดหนึ่งใบนะครับ ซึ่งการ์ดหนึ่งใบอันเนี้ยก็จะไปปลดล็อก การได้รับการ์ดใหม่มานะครับ เราก็ กดรับได้เลย จิ้ม อ่า quest ถัดไปก็จะเป็นการ์ดสองใบนะครับ เราก็ทำวิธีเดิมครับ นี่สองใบนะครับ นะ เราก็เอาการ์ดใบเดิมนี่แหละ มาใส่กับอุปกรณ์ นะครับ เสียบการ์ดเข้าไป ใส่กับอุปกรณ์ไปเลยครับ ทีนี้เราก็ทำการหลอมอีกครั้ง นี่ครับ reverse blade จิ้มอุปกรณ์ที่มีการ์ดนะครับ หินอันนี้ผมไม่มีผมก็ซื้อนะครับ ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะสามสิบหกอัน ราคาแพงใช้ได้ โอเค กดซื้อ อ้าว ชิบหาย ก็มีคนตัดราคาลงมานะครับ ทำให้ราคาถูกลง โอ้โห ถูกลงแค่นี้ เอ้า ซื้อไม่ได้อีกแล้ว มีคนตัดราคาลงอีกแล้ว หรือไม่ก็มีใครซื้อไป อ่า อ่า ซื้อไป ซื้อไปให้หมด โอเค กดซื้อครับ อ่า กดรับ อ้าว ชิบหาย รับไม่ได้อีกแล้ว โอ้ ราคามันถูกตัดลงอีกแล้วนะครับ กดไป รับ ไม่หมดอีกแล้ว โห เสียเวลามากเลย อยากซื้อของแพงก็ไม่ได้ จะแย่งกันซื้ออะไรเนี่ย โอ้ ใครจะวางของถูกลงไปอีก ไม่ต้องตัดราคา จะซื้อเต็มๆ โอ้ จะตัดราคากันลงทำไมวะเนี่ย อ่ะ โอ้ ซื้อไม่ได้อีก จังหวะนี้คนแย่งกันซื้อเยอะมากนะครับ เขาจะทำอะไรอาวุธเงากันเยอะแยะตอนนี้ หรือเขาทำวิธีเดียวกันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถทำวิธีได้นะครับ จะประหยัดงบเพชรแดงไปได้เยอะเลยนะครับ ไป กด มาเถอะ ให้ได้เถอะ รับขาซี ไป เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย สิบเก้า สามหก โอ้โห เสียเวลามาก ซื้อไปสักร้อยอันเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โห มีวางสี่อัน โอ้ย น้ำตาไหล ซื้อไม่ได้อีก อะไรวะเนี่ย กดซื้อราคาสูงสุดเลยได้ไหม ถึงยัง พอยัง อีกสอง เฮ้ย อ่ะ เอาให้หมด มา โอเค ได้แล้ว แล้วผมก็จะเอามาหลอมนะครับ จิ้ม จิ้ม หลอมครับ ปิ้งก็ได้การ์ดใหม่เพิ่มอีกหนึ่งใบครับ แต่เรายังไม่ปลด แต่วิธีนี้ก็ปลด reward ของคาร์ดคอร์สการเรียนได้นะครับ เนี่ยนะครับสิบ ผมได้การ์ดสิบห้าใบละ ทีนี้ผมก็จะใช้วิธีนี้ปั๊ม reward อันนี้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่กิจกรรมนะครับ อ่า กด กดอัลบั้มการ์ดมาเลย จิ้ม อ่า ก็จะเป็นได้รับการ์ดสองใบนะครับ มา ปลดละ รับครับ โอเค ทีนี้กาต้าผมก็ไม่มีละ คงต้องหาซื้อแล้วล่ะ จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้กี่ที มี สี่สิบแปด ละ ขาดอีกสองเหรียญครับ ปลดล็อกรอบหน้าก็น่าจะได้ละ เดี๋ยวผมขอ เฮ้ย ไม่ใช่ ตลาดกลาง โอเค หาซื้อกาต้าก่อนครับ นี่ครับ ซื้อกาต้าถูกสุดครับ ป่ะ เอามาอันหนึ่ง สำหรับหินนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีกำลังที่จะซื้อนะครับ เราก็ไปเลยขุดเหมืองเอามาได้นะครับ นี่ผมก็เอาการ์ดมาเสียบกาต้าที่เพิ่งซื้อมา โอเค แล้วเราก็ไปกดหลอมอุปกรณ์ครับ ไปที่อุปกรณ์ครับ โอ้ ใช้หินแค่ สิบแปด นะครับ เนี่ย ของเลเวลยี่สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะครับ เราก็ใช้ของเลเวลน้อยสุดนะครับ จะประหยัดหินตัวนี้ ที่สุดนะครับ สี่พันแปดร้อย เอง เนี่ย เราก็ใช้งบแค่ สี่พันแปดร้อย นะครับ ในการซื้อหิน แต่สำหรับใครที่มีหินอยู่แล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เสีย เพชรแดงเลยนะครับ เราก็จะฟาร์มฟรีเลย ซื้อแค่กาต้ามาลอง อันนี้ก็จะประหยัดงบลงไปอีกนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีก็คงต้องซื้อหิน แต่ว่ามันก็ นิดเดียวครับ โอเค สิบแปด ก้อนเท่านั้น กดหลอมครับ ปิ้ง อ่า ก็ได้การ์ดหนึ่งอัน ขออีกหนึ่งอัน โอเค หนึ่งอันละ ขออีกใบหนึ่งครับ ทำวิธีเดิมครับ ซื้อ เพื่อนๆจะซื้อหินมาไว้รอเลยก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเสียเวลา อันนี้ผมจำไม่ได้เฉย ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ ก็เข้าไปที่ตลาดครับ ก็อาวุธสองมือ สองมือ นี่ โอเค ซื้อของถูกสุดนะครับ ของที่เราใส่ได้นะครับ ของที่เป็นอาชีพเรา ไอเศษอันนี้นะครับ เราเอาไว้ใช้ทำอาวุธเงาได้นะครับ เราไม่เสียเงินเปล่าแน่นอน เอ๊ะ อาวุธหาย หายไปไหน โอเค ผมลืมกดรับนะครับ อ่ะ กดรับก่อน มา นี่นะครับ กดการ์ด กดเสียบ เสียบเลย เสร็จแล้วก็กดหลอมอุปกรณ์ครับ reverse base จิ้มครับ จิ้ม หินใหม่ครับ งบถูกสุดแล้วนะครับเนี่ย ห้าพัน ห้าพันสอง เท่านั้น ถ้าใครรอได้ก็ไปฟาร์มหิน ไปขุดแร่มาก็มีโอกาสได้มานะครับ ชุดแรกที่ผมมี สามสิบ กว่าก้อน ผมก็ขุดแร่มาได้ โอเค การ์ดสองใบละ ปลด quest เทศกาลวันหยุด รับมาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรขึ้นมาอีก อ๋อ ใช้จ่ายเงิน โอเค ผมก็มีเหรียญพอแล้วนะครับ ก็เอาไหนดี ชุดดีไหมนะ จริงๆอยากได้พรมแต่ร้อยอัน หมวกไหม ก็ชุดนี่แหละ เท่สุดละ จัดเลย สวมใส่ละ ไหนมาดูสิ กดลง มันไม่ใช่นั่ง อ่า ชุดก็ประมาณนี้นะครับ เท่มาก มีตาเดียวด้วย ป่ะ ดูช่างหลังอย่างเท่ แหม มายืนเท่มันคู่เราเลย ป่ะ อันนี้เป็นพีตัวรองผมนะครับที่เดินตาม ไป ตามมา ตามมา ตามข้ามา ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ